เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งกลับมาพบกับเกม แปด บิตโง่ๆอีกเกมหนึ่งแล้ว เฮ้ยเสียงดังไปเปล่า ก็เกมนี้มูฟไม่ได้นะ มูฟปุ๊บนี่เมาค้างเลย <laughs> ก็เอาเกมอย่างเดียวก็เกมชื่อว่าเกม in Space Space อ่า นี่ต้องได้ก็ในอวกาศนั่นเองครับ อันนี้ก็คือระดับไหม Hard กับโหเดี๋ยวเดี๋ยวมันกี่ระดับวะเนี่ย Normal Hard Very Hard นะครับ แล้วก็อะไรเนี่ย Bonker Bonker นี่สุดยอดเลยปะอ๋อ นี่ Normal ผมรู้สึกจะเคยเล่นอยู่นิดนึง มีสองโหมดฮะ มี Match ทรี กับ Survival ก็จะมีโหมดย่อยๆ เกมนี้ก็เกมถูกๆ โง่ๆ เช่นเคย ก็จำราคาไม่ได้แล้วเหมือนกัน ก็ลองมาลองเล่น Survival ดูไหมตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดอ๋อ คลิกเมาส์ยิงตุ๊ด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 ตึงตึงตึงอันนี้รู้สึกว่าถ้าเรายิงไม่โดนมันจะหดเข้ามาปะใช่เออยิงตัวหน้าโดนตัวหลังตื้อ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 พวกเกมแปดบิตนี่เสียงมันได้เนาะเสียงแบบตื้อตื้อโตโตโตตื้อโตนี่เฮ้ยเดี๋ยวอย่าใกล้ดิวะคูณสี่แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวต้องยิงแม่งยิงตัวหน้าโดนตัวหลังโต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 แล้วมันไม่มีคะแนนบอกเหรอมีราวหนึ่งว่ามันก็ไม่ยากนะถ้าเราไม่ลนอ่ะตึ๊กตึ๊กตึ๊กถ้ามันไม่เดินโยกไปโยกมาก็เนี่ยอย่างเงี้ยมันจะหัวร้อนเดี๋ยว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 ถ้าโดนชนมาจะเป็นยังไงวะเกมแบบไม่มีอะไรอีกแล้วว่าสนามาเล่นให้ดูนะฮะก็ เปลี่ยน channel เปลี่ยน channel ไปเลยไหมเกมไร้สาระ channel อะไรอย่างงี้เอ้ยเดี๋ยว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 นั่นไงอ๋อคือโดนแล้วจบ หรือ อ๋อจบเลยก็ลองโหมดนี้มั่ง Match ทรี เสียงดังไปไหมผมว่ามันดังนะ ผมเปิดลำโพงเล่นด้วยไงตีสองอะต่อจากคลิปอีกโคลิเดอร์เลยนี่เลยโคลิเดอร์อ่าอันนี้รู้สึกจะเก็บคะแนนหรือเปล่าสีสีนี่คืออะไรวะสีสีมุมขวาใช่ไหมสามเม็ดอ๋อคือเก็บสีชมพูได้สามเม็ดเอ้ยเฮ้ยมีงี้ด้วยว่ะคลิกขวาอ๋อถ้าคือถ้าหลอดแดงๆตรงนั้นหมดก็คลิกขวาได้เอาไว้ล้างจอนั่นเองก็เวลามาเยอะๆเราก็ยิงกดปึ๊ดมันจะหาดองดองดองทำไมยิงแล้วเหมือนมันวิ่งเข้าข้างในวะหรือเราต้องยิงสีเดิมแล้วสีฟ้าเราไม่ต้องยิงบอกมันไม่ตายเหรอก็ตายดิอ๋อถ้าเรายิงสีเดิมเยอะๆก็ก็คือมันก็จะยืดออกไปแล้วมันจะดีหรือไม่ดีวะ ออก เอ่อ ออก อ่า เปลี่ยนเป็น very hard ไหม นี่นี่นั่น อันนี้มันคือระดับ เป็น very hard อ่านได้แปลไม่ได้อะ อ๋อ นั่นมันมันนับถอยหลังวะ ไม่ยากหรอ ไม่มั้ง คือผมว่ามันก็ไม่ดีนะ ไอ้ที่เส้นข้างหน้ามันยืดออกไปเนี่ย มันก็เหมือนกับวิ่งวิ่งไปหามันให้มันโดนหรือเปล่า เออ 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 เออเนี่ย ถ้าอยู่หน้าหน้าเครื่องยางเครื่องเราอะ เออ อ้าว แค่เนี้ย มันก็อยู่หน้าเรามันไม่ดีกว่าหรอวะ นั่นมันก็วิ่งออกไป แล้วทำไมมันถึงวิ่งกลับมาบางที ก็ไม่เข้าใจ นี่ถ้าผมยิงพลาดนี่มันจะกลับมาไหม ไม่ มันคลิกรัวๆ ตุ๊ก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 อ่ะ โอเค ก็สำหรับเกม in Space นะ Space ก็ขอตัว ลากันไปแต่เพียงเท่านี้ ไม่วันดีเล่นอีกหลายๆเกมเลยแหละ ก็ล่วงหน้าว่างทั้งวันทั้งคืน อันนี้เราเข้ามาเล่นอะไรเนี่ย โอเค มีเครดิตด้วย ก็นี่ สวัสดี เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม